สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ที่ถูกต้อง เพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ มารับชมนะครับการถอดนะคาร์บูเรเตอร์ ของรถเวฟ125นะครับ คือคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับนะให้พี่ปุ้ยย้อนกลับไปที่รถเวฟหัวเถิกคันนี้นะครับนะครับ นะ คือเจ้าของบอกว่ารถของเขาเนี่ยมีปัญหาสตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็ไปหาช่างนะครับช่างก็บอกว่าสาเหตุที่สตาร์ทติดยากเนี่ยเพราะคาร์บูเรเตอร์มันเสีย นะแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ลูกใหม่มานะครับ ส่วนลูกเนี้ยในคลิปเก่าก็มีนะฮะตอนที่ผมทำนะครับเขาก็ คืนมาให้อย่างนี้ ซึ่งที่ผมเคยบอกไปว่าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ถอดไส้กรองอากาศออก นะคือไม่เปลือยไส้กรองนะครับใช้ไส้กรองของแท้ มีไส้กรองน้ำมันเบนซินนะครับคาร์บูเรเตอร์เนี่ยคาร์บูเรเตอร์แบบนี้นะแบบ VM เนี่ย มันทนทานมากมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่คาร์บูเรเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะโชคร้าย ไม่ว่ารถของเรารถของท่านจะสตาร์ทติดยาก เดินเบาไม่นิ่งเร่งสะดุดหรือสตาร์ทไม่ติดในยุคสมัยของคาร์บูเรเตอร์เราก็มักจะโทษตัวคาร์บูเรเตอร์ ว่ามันเสียหรือมันมีปัญหา นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถอดออกมาดูซิว่ามันมีอะไรเสียอย่างไรนะครับ ลูกเนี้ยมันก็มีร่องรอยการถอดมานะครับสภาพหัวน็อตเนี่ยก็ยับเยินมาพอสมควร นะแต่เดี๋ยวเราจะมาถอดดูกัน โอเคนะ เดี๋ยวครูขอเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยครับเดี๋ยวเราจะถอดเอาตัวลูกชักหรือลูกเร่งออกก่อนนะอันนี้ก็คือใช้มือหมุนคลายฝาปิด นะครับฝาก็จะมีสปริง ถอดมานี่สปริงนี่ฝุ่นเคลอะเลยนะครับ นะลักษณะคือเหมือนกับว่ารถเนี่ยไม่ได้ใส่ไส้กรองมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวลูกชักหรือตัวลูกเร่ง นะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าแปลนที่ทำไว้เพื่อจะติดตั้งตัว TPS นะในรุ่นแรกจะมีตัว TPS แต่พอรุ่นที่2เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ตัว TPS มาให้นะครับ นั้นจุดแรกที่ถอดมานะครับก็จะมี3ชิ้น เห็นชัดเจนเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้คือร่องรอยการสึกหรอเล็กน้อยนะตามอายุการใช้งาน ครูขออนุญาตเก็บนะครับ โอเคนะทีนี้เดี๋ยวถัดไปนะครับเดี๋ยวครูจะถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นก๊อกแบบมือหมุนจะมีแค่2ตำแหน่งคือ off กับ on นะครับ ถอดเพื่อให้เราเห็นนะครับโครงสร้างส่วนประกอบก็จะมีสกรูอยู่นะครับ มีสกรูหรือมีน็อต นะส่วนใครบอกว่าเวลาจะถอดล้างคาร์บูเรเตอร์ไม่ต้องถอดไอตัวพวกนี้ออกอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับนะผมบอกแล้วผมไม่เถียงท่านนะครับ อันนี้เราถอดให้เห็นนะคนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ก็จะได้เห็นนะครับ นะ พอเราถอดออกมานะครับจะมีสกรูยึด2ตัวส่วนตัวนี้เป็นตัวก๊อก นะครับถ้าจะถอดไอ้มือหมุนก๊อกอีกก็จะมีสกรูอยู่ตรงนี้อีกนะครับแต่ไม่จำเป็นนะเอาแค่นี้พอนะครับ ขออนุญาตวางไปนะครับ เสร็จแล้วในนี้นะครับจะมีโอลิงกันรั่วอยู่นี่นะโอลิง เดี๋ยวครูขออนุญาตแคะออกไปเลยนะครับนี่นะโอลิง มันอยู่ตรงนี้ นะก็จะเห็นว่าเนี่ยนะฮะจะมีพวกฝุ่น เนี่ยนะที่ปลายไขควงครูเนี่ยจะมีพวกคราบฝุ่นคราบสนิมอยู่นะครับชัดเจนนะ ทีนี้เดี๋ยวถอดต่อไปคือถอดตัวกรอง นะในนี้จะมีกรองอยู่นะครับ ใช้ประแจปากผสมเบอร์17นี่นะถ้วยกรอง ท่านเห็นไหมฮะก็จะมีคล้ายๆฝุ่นแล้วก็คล้ายๆเศษผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ชัดเจนนะเดี๋ยวครูขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ในนี้นะครับก็จะมีตัวไส้กรองกับมีตัวโอลิงอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดึงออก
ได้ดัง
นี่นะครับเดี๋ยวครูจะดึงไส้กรองออกนะครับ นี่นะท่านเห็นไหมฮะที่ไส้กรอง
มีโอลิงด้วย
นะ จะมีขี้ฝุ่นเห็นไหมฮะเป็นผ้าเป็นด้านเนี่ยแล้วก็เศษสนิมเศษผงโลหะ
โอ้โห
เนี่ยมันจะช่วยกรองสิ่งสกปรกไม่ให้ไปติดค้างที่ตรงเข็มลูกลอยนะครับ แล้วก็จะมีโอลิงอยู่ที่ตรงไส้กรองตัวนี้ ครูก็จะวางไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีโอลิงอีกตัวหนึ่งนะครับเอาแกะให้ดูเลยครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับ ครูก็อะไรไปเก็บรวมกันไว้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวขอถอดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือลิ้นตัดอากาศ นะลิ้นตัดอากาศ ขออนุญาตเอียงนะครับเพื่อจะได้ออกแรงกดได้ เอานิ้วกดไว้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ย มันจะมีสปริงอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะดีด เปิด นะครับ สปริง นะครับฝาปิด นะแล้วตรงนี้ก็จะมีโอลิงตัวเล็กกับไดอะแฟมท่านดูนะครับสภาพแบบนี้ก็คือ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการล้างคาบูเรเตอร์ แต่ไม่ถอดลิ้นตัดอากาศออก แล้วมันเลยทำให้ไดอะแฟมซึ่งไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เอาไปแช่ในน้ำมันเนี่ย มันบวมแล้วมันก็ฉีกขาด นะอย่าลืมนะครับว่า คาบูเรเตอร์เนี่ย บางตัวบางรุ่นเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ชิ้นส่วนเนี่ยรองรับกับน้ำมันพวกตระกูลโซฮอล์ พอเราเอาไปเติมใช้งานเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อชิ้นส่วนที่อยู่ในคาบูเรเตอร์ นะฮะชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะบวมยับเยินเลยนะครับ ครูเอา O-ring ออกนี่นะ O-ring ตัวเล็ก เอาแผ่นไดอะแฟมออก นี่นะฮะ มันก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้รถเนี่ยสตาร์ทติดยากเดินเบาไม่นิ่ง นะแต่คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับก็ไม่รู้ว่าไอ้แผ่นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรยังไง นะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บชุดนี้ เห็นอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหล่านี้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะครับ โอเค นะครับทีนี้ถัดไปนะครับเดี๋ยวครูจะถอดนะครับ สกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสกรูจูนอากาศ อันนี้เป็นสกรูปรับตั้งลูกเร่งหรือลูกชัก เดี๋ยวเราล้างเสร็จนะครับเจ้าของมารับรถคืนเราก็ให้คาร์บูเรเตอร์ในสภาพใหม่ๆเขาไป ถ้าเขาว่างให้เขาลองไป ลองติดตั้งดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรไหมแต่ต้องเปลี่ยนพวกไดอะแฟมอะไรที่มันขาดมันรั่วก่อนนะครับ นะนี่คือสกรูจูนนะครับเดี๋ยวข้างในเนี่ยจะมีสปริง แต่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ย O-ring เนี่ยกับแหวนรองจะอยู่หรือเปล่านะครับ สปริง ขออนุญาตดูนะน่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่
เห็นไหมจ๊ะ มีไหม
ไม่พี่ปุ้ยไม่ต้องส่องแล้วครับ
มองไม่เห็นนะ
นะมันมีอยู่ครับมันมีอยู่ เดี๋ยวครูขออนุญาตแคะก่อนนะครับ นี่นะออกมาแล้วนะครับ นี่นะ นี่ตัวนี้คือแหวนนะครับส่วนข้างล่างนี่โอลิงนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยมันแบบมันจะละลายติดเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยนะครับชัดเจนนะ โอเคบี้แบนหมดแล้วครับ ครูก็ขออนุญาตเก็บไว้ตรงนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดนะครับตัวถ้วยลูกลอย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่ช่างเขาตีว่าคาร์บูเรเตอร์มันเสียเนี่ย คือมันเสียมันเป็นอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าคาร์บูเรเตอร์แบบ VM แบบเนี้ยเสียค่อนข้างยากนะครับจะไม่เหมือนคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟมอันนั้นน่ะจะปัญหาเยอะ นะพอเราถอดถ้วยลูกลอยออกมานะครับก็จะมี O-ring หรือประเก็นถ้วยลูกลอย นะส่วนตัวนี้ก็จำได้ไหมครับท่อน้ำมันล้น นะครับเวลาเข็มลูกลอยปิดไม่สนิทจะเนื่องจากเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นในถ้วยลูกลอย พอมันเพิ่มขึ้นจนกระทั่งท่วมท่อนี้เมื่อไหร่ นะมันก็จะมาไหลออกที่ตรงท่อนี้ นี่นะท่อนี้จะมีสายยางสวมแล้วก็ปล่อยน้ำมันที่ล้นออกมาทิ้งลงพื้นไป นะป้องกันอุบัติเหตุไฟไหม้รถนะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ นะนี่คือตัวลูกลอยอันนี้ก็คือตัวสลัก ก็อย่างที่ครูเคยบอกไปว่าบางยี่ห้อบางรุ่นสลักเนี่ยมันออกได้ทั้งซ้ายและขวา แต่บางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยมันออกได้แค่ด้านเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาท่านไปทำเนี่ยท่านต้องดูก่อนนะครับว่ามันออกอย่างไร พิจารณาดูก่อน ถ้ามันออกด้านเดียวแล้วท่านตอกผิดด้าน โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คือไอ้ขาสลักลูกลอยเนี่ยอาจจะหัก นะครับไอ้ลูกเนี้ยออกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ครูก็ดึงสลักออกนะครับ พอดึงสลักออกปั๊บครูก็จะยกตัวลูกลอยนะครับพร้อมกับเข็ม นะแล้วถ้าเกิดไปดูคลิปที่ครูเคยบอกไปนะครับว่าเข็มลูกลอยเนี่ย ก็จะมีอยู่สองแบบ คือตรงหัวเข็มเนี่ยเป็นโลหะ กับตรงหัวเข็มเนี่ยเป็นยางนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นยาง ส่วนตัวลูกลอยเนี่ยนะครับตัวลูกลอย จะมีอยู่3แบบ ถ้าเป็นสมัยก่อนตัวลูกลอยเนี่ยจะเป็นทองเหลืองเขาเรียกลูกลอยโลหะ พอยุคถัดมาตัวลูกลอยเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติก ส่วนไอ้ตรงขาหรือตรงแขนตรงเนี้ยจะเป็นโลหะ นะเป็นลูกลอยผสมอ่ะคือระหว่างพลาสติกกับโลหะ แล้วพอมายุคสุดท้ายลูกลอยเนี่ยจะเป็นพลาสติกล้วนๆแบบนี้ นั้นท่านมาดูตรงเนี้ยท่านก็จะได้ความรู้ไปนะครับครูก็จะเก็บสลัก วางครับ โอเคนะทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้ครับนะ ตัวนี้ที่นิ้วก้อยครูชี้นี่คือนมหนูตัวเล็กหรือนมหนูเดินเบา ส่วนที่นิ้วก้อยครูชี้ตัวเนี้ยคือนมหนูตัวใหญ่ ส่วนในตัวเนี้ยก็คือเสื้อเข็มเร่งหรือปลอกเข็มเร่งแล้วแต่คนจะเรียก เดี๋ยวครูขอถอดนมหนูตัวใหญ่ก่อน เวลาถอดต้องระวังนะครับมันเป็นทองเหลือง นะครับก็มีความเสี่ยงที่มันจะแตก นี่นะนมหนูตัวใหญ่ ที่เขาเรียกนมหนูตัวใหญ่เพราะรูมันจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวครูถอดนมหนูตัวเล็กให้ดูไปเลยนะครับนมหนูตัวเล็ก ที่เขาเรียกนมหนูตัวเล็กเพราะว่ารูมันเล็กนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับความสั้นความยาวนะครับ ส่วนตัวเนี้ยคือเสื้อเข็มเร่งหรือปลอกเข็มเร่ง ต้องเป็นเบอร์7สักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ไปนานๆเข้าก็จะมีคราบฝุ่นเนี่ยมาเกาะ นะส่วนไอตัวข้างในเนี่ยนะครับถ้าอยากจะถอดเนี่ยนะฮะถ้ามองเข้าไปเนี่ยที่ปลายเครื่องมือครูชี้อยู่ตรงเนี้ย คือของรุ่นเนี้ยมันถอดได้นะครับแต่ว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปถอดมันนะครับถอดได้ นะแต่ไม่จำเป็นครับคือหลักๆก็คือถอดมาแค่นี้แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาด นะ ถ้าคาร์บูเรเตอร์ลูกไหนนะครับที่เจ้าของบอกว่าคาบูมันมีปัญหาเนี่ย เวลาครูล้างและครูตรวจสอบเนี่ยนะครับ ครูก็จะไปไหว้วานลูกศิษย์ที่เขาสูบบุหรี่ นะอาจจะซื้อบุหรี่เลี้ยงเขาสักหน่อยนึงแล้วก็ให้เขาสูบบุหรี่แต่จะไม่ซื้อควันลงปอดนะครับ แล้วครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเอาควันบุหรี่เนี่ยมาเป่าไล่เช็คตามวงจรต่างๆในคาร์บูเรเตอร์ ครูขอยกตัวอย่างนะครับว่า นะครับ อย่างตัว อากาศวงจรเดินเบาเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย ตรงเนี้ย เขาจะอุดเอาไว้ เนี่ยเศษขี้ฝุ่นเห็นไหมฮะเนี่ยเต็มเลยนะครับ อากาศเดินเบาเนี่ยตรงเนี้ยเขาอุดเอาไว้แต่เขาจะมาเจาะเข้าตรงท่อนี้ ครูก็จะให้เด็กเนี่ยเอาควันบุหรี่กับสายยางเนี่ยสวมแล้วควันบุหรี่เป่า พอควันบุหรี่เป่าปุ๊บ ควันบุหรี่จะต้องมาออกตรงนี้นะครับหนึ่งคือมาออกตรงตัวจูนอากาศตัวนี้ ต้องมาออกที่นี่ นะฮะ ไปออกที่ไหนอีกนะครับก็จะต้องมาออกที่ทางตัว นมหนูเดินเบา นะแล้วไปออกตรงไหนอีกนะครับก็จะออกทางด้านหลังรูเล็กๆเขาเรียกว่าท่อบายพาส อากาศจะเข้าตรงนี้นะครับแล้วจะออกทั้งหมด3จุด คือตรงสกรูจูนอากาศ ตรงตัวนมหนูเดินเบา นะครับแล้วก็มาออกตรงท่อบายพาส ถ้าสมมุติว่ามันออกตรงนี้ตรงตัวสกรูจูนอากาศก็แสดงว่ารูตรงนี้ไม่ตัน ถ้ามันออกที่ตรงนมหนูตัวเล็กนมหนูเดินเบาก็แสดงว่ารูหรือวงจรเนี่ยไม่ตัน แต่ถ้าเกิดมันไม่ออกตรงท่อบายพาส ที่จะจ่ายส่วนผสมในรอบเดินเบาเข้าห้องเผาไหม้ แสดงว่าเกิดการอุดตันอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ เนี่ยแหละครับปัญหามันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละมันจะล้างยากเพราะมันตันอยู่ในรูเล็กๆนะครับ ส่วนท่านใดวิธีการล้างท่านบอกว่าจะเอาคาร์บูเรเตอร์เนี่ยไปแช่ในน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาไปต้มในน้ำร้อนน้ำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทุกวิธีที่ช่างสารพัดจะคิดค้นขึ้นมาเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อที่สร้างปัญหา ยกตัวอย่างถ้าท่านเอาไปแช่ในน้ำยาล้างห้องน้ำจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ พอแช่ไปปุ๊บเอาขึ้นมาเนี่ยขาวจั๊วะเลย แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมิได้กัดแค่จุดใดจุดหนึ่ง มันไปกัดชิ้นส่วนอื่นเนี่ยให้เกิดการผุกร่อนไปด้วย นะ ผมยกตัวอย่างเช่นเราเอาคาร์บูเรเตอร์ลงไปแช่ นะครับพอเราแช่ไปปุ๊บไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยก็อาจจะมากัดตรงตัวเสื้อหรือตัวเรือนเข็มลูกลอย พอมันกัดข้างในปุ๊บเป็นรูเป็นตามดเล็กๆขึ้นมา ต้องบอกอย่างนี้เลยว่างานงอกนะครับงานงอกยังไงครับเพราะว่า พอมันกัดไอ้ตรงเสื้อเข็มลูกลอยเนี่ยเป็นหลุมทีเนี้ยไอ้หัวเข็มลูกลอยเนี่ยมันอาจจะปิดไม่สนิท นะถ้าท่านบอกว่าท่านทำมาเป็น10เป็นร้อยลูกเลยแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยอันนั้นผมก็ไม่เถียงท่าน แต่ผมพูดถึงหลักการของความเป็นจริงว่า เอาน้ำยาที่มีประสิทธิภาพในการกัดแรงๆเนี่ยแล้วเอาคาร์บูเรเตอร์ลงไปแช่เนี่ยคือมันสะอาดมันขาวจริง แต่มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ นะครับ นะท่านบอกว่าทำมาเยอะไม่เห็นเป็นอะไรเลยอันนี้ผมก็ไม่เถียงท่านนะครับผมก็พูดไปตามหลักการเฉยๆ นะครับ นั้นผมก็จะใช้แปรงล้างน้ำมันเบนซินหรือน้ำยาล้างเครื่องยนต์เนี่ยเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ลองเอาลมเป่า เสร็จแล้วก็ทำอย่างที่ผมยกตัวอย่างอะวานนักเรียนเอาควันบุหรี่มาไล่เป่าเช็ค ซึ่งถ้ามาเรียนจริงๆเนี่ยนะครับมันมีหลายวงจรนะครับเราจะต้องไล่เป่ากันทุกรูเลย นั้นคร่าวๆนะครับในการถอดคาร์บูเรเตอร์ Wave 125 ไอ้ที่ช่างเขาบอกว่าคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้มันมีปัญหามาเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขาล้างทำความสะอาด แล้วก็จะถามเจ้าของว่าเขาจะลองเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนแผ่นไดอะแฟมอะไรพวกนี้ไหม นะครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็ประกอบตามนี้คืนกลับเขาไป แต่ถ้าเขาบอกว่า เขาจะลองเสี่ยงดูโดยการเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศอะไรก็ว่ากันไป นะเราก็จะได้เบิกตังเขาแล้วก็ไปซื้อแล้วก็มาจัดการให้ นะครับเพราะฉะนั้นที่โรงเรียนก่อนจะบอกว่ามันเสียเนี่ยเราต้องพิสูจน์ก่อนนะครับ นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วบอกว่ามันเสียแล้วก็ให้ลูกค้าหรือให้ชาวบ้านเนี่ยไปซื้อมาเปลี่ยนเลย เพราะว่าเจอกันอยู่บ่อยๆนะเนี่ยไปร้านมาร้านบอกเสียเปลี่ยนแล้วมันก็เหมือนเดิมครับ นะฮะ ชัดเจนเข้าใจตรงกันนะครับนะก็ได้ความรู้ไปในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมและพี่ปุ้ยนะก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ